สวัสดีครับ
เชียร์แชร์เชียร์แชร์
วันนี้จะ
คนยังไม่มาคนยังไม่มารอแป๊บนึงเออ
ครับผมวันนี้จะหลอมมวลสารนะครับ
รอรอคนแป๊บนึงครับรอคนแป๊บนึง ในกลุ่มในกลุ่มในกลุ่ม อธิบายก่อนได้เดี๋ยวเขามาดูย้อนหลังเอาเฮียอ่าเอา
ครับวันนี้หลอมมวลสารนะครับมีแผ่นจานก็
หลวงปู่เฮงอืม
ของหลวงปู่เฮงนะครับหลวงปู่เฮงปภาโส แล้วก็หลายอีกหลายหลายเกจินะครับ
แล้วก็อีกหลายๆเกจิ เดี๋ยวจะให้ชมทีหลังอืม
หลวงพ่อนันวัดบางพลีน้อยหลวงพ่อสำเร็จนะครับ อันนี้พ่อที่ไหนครับ
ท่อหล่อท่อหล่อ
พ่อหล่อมหาสำเร็จหลวงปู่เฮงนะครับ
ไม่ใช่เฮงชนะมาร
เฮงชนะมารของเราก็หลวงปู่เฮงปู่เฮงหลวงปู่เฮง
เฮงชนะมารของเราใช่ใช่ใช่ท่อหมาจะนวล
พ่อมหาชนวนของหลวงปู่เฮงนะครับเฮงชนะมารนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินอันนี้ วัดบางคลานนะครับแต่น่าจะเป็นปีหลังๆหลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ครับ หลวงพ่อกั่นครับปีศูนย์ห้าครับ แล้วก็นี่เป็น ระฆังหลังค้อนวัดระฆังนะครับ หลวงพ่อแก้วนะครับย้อนยุคนะครับวัดเชอวันนะครับ
นี่มีหลวงปู่หง
หลวงปู่หงนะครับ
หลวงปู่เทียม
หลวงปู่หงหลวงปู่เจียมนะครับ
ปู่สาม หลวงพ่อพวน
หลวงพ่อพวนครับ
แล้วก็เหรียญเหรียญตัวอย่าง
เหรียญตัวอย่างของ
เฮงเฮงชนะมาร
เฮงชนะมารแปดรอบนะครับ
อืมวันนี้เอามาหลอมทั้งหมด
วันนี้เอามาหลอมทั้งหมดนะครับ
เนื้อมาจำนวน ไปดูพระผงกันไหม
ครับเอ่อมีพระผงนะครับมีพระผงผงทูบนะครับร้อยแปดเอ่อร้อยหกสิบแปดวัดนะครับ นี่สีพึ่งของหลวงปู่รอดเรานะครับ จีวรที่ไหนครับเบียร์
หลวงปู่เฮงครับ
จีวรของหลวงปู่เฮงนะครับ
อันนี้ สายสิญจ
สายศีลรวม
น์รวมๆคณาจารย์หลายๆพิธี
รวมรวมหลายๆคณาจารย์นะครับ
นี้พระผง น้ำมนต์
พระผง มีหลวงพ่อปานวัดเครือวันด้วยนะครับ หลวงปู่เฮ อันนี้หลวงพ่อ หลวงปู่เฮียงนะครับ
อ่าอันนี้หลวงปู่ศรี
อันนี้ปู่ศรีอ่ะ
อ่าปู่ศรี วัดอ่างศิลา
อ๋อหลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลานะครับ
นี่หลวงอันนี้หลวงปู่ภูวัดต้นสนอันนี้
หลวงปู่ภูวัดต้นสน
หลวงปู่เอื้อนวัดราชสโมสร
อ๋อหลวงปู่เอื้อนวัดราชสโมสรนะครับ
อันนี้เป็น อ่า เมื่อกี้พูดอยู่แบบลืมปู่จันทร์วัดฉลกหลำนะครับ
หลวงปู่จันทร์ด้วยนะครับ
อันนี้ก็ปู่ทองสุข
หลวงพ่อทองสุขนะครับ หลวงพ่อทองสุข เอ่อวัดสะพานสูงครับ
แล้วก็อันนี้เกจิรวมๆ
แล้วก็เกจิรวมๆนะครับ
ในในในโหลแดงเนี่ยสองโหลกับอันไกลเป็นผงว่านร้อยแปดหลวงปู่รอดทั้งหมด
อ๋อ
ส่วนตรงกลางเป็นผงคณาจารย์
เป็นผงคณาจารย์อันนี้เหรอครับอันนี้เป็นผงคณาจารย์ใช่ไหมครับ
สีขาวใช่ใช่ใช่เป็นผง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 ปัทมัง
ผงปัทมังหลายๆคณาจารย์นะครับ
ครับ รวมๆกันมาครับ
ครับ
แล้วก็ผงจิตรดา
ผงจิตรดานะครับ
ได้จาก
ได้จากเอ่อพี่ไก่มรดกไทยนะครับ
พี่ไก่ปู่ศรี มาจาก
พันทิพย์ครับ
อันนี้เหลือจากอธิบายหน่อย
อ่าเหลือมาจาก
ตามสมงคลหลวงปู่ศรี
ละเอ่อสร้างวัตถุมงคลหลวงปู่ศรีนะครับ
นะ อืมปู่ศรี แล้วก็
อันนี้เป็น มวลสารเก่าของป่าต้อยเมืองนนท์นะครับ ที่มอบไว้ให้นะฮะ ผงลบกระดานนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
ใครให้มาครับวัน
อ้วนพระรามห้านะครับ
พระราม
มอบเอ่อมวลสารนี้ให้นะครับ
สมเด็จ
แล้วก็อันนี้ครับ
ไฮไลท์
สมเด็จวัดเกตชโยนะครับพิมพ์เจ็ดชั้น นะฮะ
บูชาจาก
บูชามาจากเบนเทอร์ไทยนะครับ
มีไปรับประกัน
มีใบรับประกันเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับใบรับประกันนะครับ ของเอ่อพี่ป๋องนะครับ พี่ป๋องสุพรรณนะครับออกใบรับประกันให้นะครับ และพวกนี้ก็จะเป็นผงธูปของวัดต่างๆนะฮะร้อยหกสิบแปดวัดนะครับ
ผงเก่าปู่ชีพ
อันนี้เป็นผงเก่าของหลวงปู่ชีพนะครับวัดสมถะนะฮะ
วัดสมถะห้าเสือเมืองชน
แห่งห้าเสือเมืองชนนะครับ
ครับ อันนี้ผง หลวงหลวงพ่อโตวัดเนิน ผงเก่าพ่อโตวัดเนิน
ผงเก่าของหลวงพ่อโตวัดเนินนะครับ
วัดเนินห้าเสือเมืองชนเหมือนกัน
ห้าเสือเมืองชนเหมือนกันนะครับ
แล้วก็อันนี้เป็น ผงเก่าผงอิทธิเจหลวงปู่ภูวัดต้นสน
ผงอิทธิเจของหลวงปู่ภูวัดต้นสนนะครับ
ใช้แทนผงหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันได้
ใช้แทนอ่าใช้แทนของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันได้นะครับ
ที่ไหนเฮียเฮียไล่ดูเลยครับ นี่อันนี้ นี่กู่นางตานะครับมีผู้ใหญ่ใจดีมอบให้มา
อันนี้เป็นพระกุนะครับพระกุนางตานะครับ
ครับผมกู่นางตาทางใต้
พระทางใต้นะฮะมีผู้ใหญ่ใจดีมอบให้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นผงธูปของวัดระฆังโพธิตารามนะครับ แล้วก็เป็นวัดบางขุนพรหมนะครับ แล้วก็วัดเกศชโยนะฮะ
จะไล่ทุกวันเลยไหม
โอ้โหไล่ทุกวันคงไม่ไหวนะครับ
ไม่ต้องอะเดี๋ยวไปดูรูปเอา เยอะเยอะเยอะ
ทั้งหมดร้อยหกสิบแปดวัดนะครับ
อันนี้อันนี้รูปครับ
อันนี้เอ่อเป็นผง ขุนแผน วัดเดี๋ยวนะผมจำไม่ได้ขุนแผน
เดี๋ยวจำได้เดี๋ยวบอกในกลุ่ม
เดี๋ยวจำได้เดี๋ยวบอกอีกทีนะครับตอนนี้จำไม่ได้ครับเยอะมากครับ
เยอะจัด เยอะจัดลืม แล้วก็ยังมีมวลสารผงผ้าเก่าอีกเยอะนะครับปนๆอยู่ผง ผงธูปผงทองนะครับอืมหลายๆอย่างปนกัน ก็เดี๋ยว ตอนหลอมนะครับเดี๋ยวไลฟ์อีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวตอนหลอมจะไลฟ์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวไลฟ์ดูอีกทีนึง เดี๋ยวปิดคลิปก่อน
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ที่เราจะมาลองดูที่ มวลสารผ้าผงกันนะครับ ช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันแชร์ครับ เดี๋ยวเรารอคนเข้ามาก่อนนะครับรอคนเข้ามาก่อนนิดนึง สวัสดีครับพี่กิตสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเล้งน้องเล้งสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นมวลสาร ที่เป็น เนื้อผงนะครับทั้งหมดนะครับ ที่เราได้รับมาจากเพื่อนๆเราหลายๆท่านนะครับที่ส่งมานะครับ แล้วก็บางส่วนบางส่วนก็ ไปบูชามานะครับเราก็ไปหาบูชามาเพราะว่า งานเราเนี่ยเราทำเนี่ยเราก็ต้องการมวลสารที่ชัดเจน แล้วก็ท่านเอาไปแล้วเนี่ยท่านท่านพิจารณาดูครับว่าเราทำงานเนี่ย เราเราเรา เราใส่ใจในรายละเอียดขนาดนี้นะครับมวลสารเราต้องชัดเจนแล้วก็เยอะ บารมีหลวงปู่ครูบาอาจารย์เนี่ยผมว่าพวกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าหลวงปู่เฮงท่าน บารมีท่านสูงขนาดไหนนะครับลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะแยะนะครับฉะนั้นเนี่ยในการทำมวลสารเนี่ย ท่านเชื่อนะครับผมพวกเราทำงานเราเราไม่มีมั่วอยู่แล้วมวลสารเราต้องของแท้ นะฮะชุดนี้งานเราออกมาเดี๋ยวท่านดูดูตัวอย่างนะครับรับประกันได้เรา ชุดนี้เรา คิว ซี อย่างดีแน่นอนนะครับ เรามาดูคร่าวๆนะครับอันนี้ก็เป็น เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเราจะทำใบสรุปให้นะครับว่ามีมวลสารชนิดใดบ้างนะครับก็มีการเก็บภาพไปหมดแล้วที่ท่านเห็นเป็นโหลๆนะครับ โหลใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ โหลนี้แล้วก็โหลสีแดงสองอันเนี้ย ทุกตึกอันเล็กนี่ด้วยนะครับ เพราะอันเล็กอันเล็กไม่ใช่ สามโหลเนี่ยนะครับเป็นผงว่านร้อยแปดหลวงปู่รอดนะครับเป็นผงแท้ๆซึ่งเราได้รับมาจาก ที่วัดนะครับส่วนหนึ่งก็ได้มาจาก รับมาจากมือหลวงปู่รอดเองซึ่งเราทำงานแล้วมีหลงเหลืออยู่นะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็ ไปที่วัดชุดหลังแล้วยังมีเหลืออยู่พระที่วัดท่านก็เมตตาให้เรามานะครับ ส่วนอันนี้เป็นผงปัทมังนะครับซึ่งเรารวบรวมมาจากหลายๆเกจินะครับ เทใส่โหลรวมไปแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผงธูปนะครับของ หลากหลายวัดที่ทีมงานเรานะครับแล้วก็รวมไปถึง เพื่อนๆในกลุ่มนะครับหลายๆคนร่วมส่งกันมานะครับ มีทั้งผงธูปมีทั้งผงทองนะครับ แล้วก็มีถึงมีมีมีน้ำมนต์ก็มีนะฮะตามวัดต่างๆที่เพื่อนๆหลายๆท่านส่งมา ซึ่งทั้งหมดก็จะมีการทำ ทะเบียนประวัติทั้งหมดนะครับแล้วก็ ให้มันชัดเจนนะครับรับประกันได้นะครับตรงนี้ต้องชัดเจนอยู่แล้วนี่ก็คือส่วนหนึ่งก็เป็นผงธูปนะครับ ไฮไลท์ก็จะมีพระ เก่าๆนะครับ เช่นผง ผงจิรดานะครับ เรารับมาจากพี่ไก่มรดกไทยนะครับซึ่งท่านเหลือมาจากการทำวัตถุมงคลหลวงปู่ศรีนะครับ ก็แบ่งให้ทาง เฮียโรจน์เรามานะครับ แล้วก็ผงลบทะลุกระดานนะครับของหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงโดยมอบ พี่โรจน์นะครับรับมอบมาจากคุณอ้วนพระรามห้านะครับส่งมาให้ แล้วก็มีมวลสารเก่านะครับของของทางป่าต้อยเมืองนนท์นะครับ มวลสารที่สวยงามมากๆนะครับ ตัวท่านขึ้นเจ็ดบท เป็นพระเก่านะครับที่ ป่าต้อยนั้นท่านท่านท่านเก็บไว้นะครับโดยป่าต้อยนั้นท่านบอกกับทางเฮโรจน์ว่า เป็นมวลสารที่ท่านเก็บเอาไว้สำหรับจะทำงานท่านเองนะครับแต่ท่านก็เมตตาให้ให้ให้ทางเฮโรจน์มานะครับ มาทำงานบุญนี้นะฮะ มีผงทางด้าน ผงเก่าวัดเนินนะครับวัดเนินวัดเนินถ้าถามว่าสายพระปิตาน่าจะรู้จักดีนะฮะ ปิตาหลวงพ่อโตวัดเนินเนี่ยห้าเสือเมืองชนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีผงหลวงปู่ภูวัดต้นสนนะครับ ผงเก่าหลวงปู่ภูวัดต้นสน แล้วก็ผงวัดเนินเนี่ยเรารับมอบมาจากรองเจ้าวาดวัดเนินนะครับท่านท่านเมตตาให้ผมมานะครับ เพื่อเอามาทำงานบุญนี้นะครับ ท่านยังให้ผงแร่ฤาษีไปด้วยนะครับอีกหนึ่งส่วนนะครับ ก็เราได้รับความเมตตาจากหลายหลายหลายส่วนนะครับ ยังมีผง หลวงปู่คีบอยู่ตรงไหนเอ่ย เยอะนะครับหาไม่เจองงปนๆอยู่แถวนี้แหละ นะฮะ ยังมีผงเก่าหลวงปู่คีบวัดสมถะนะครับ นี่ฮะ ก็เรารับมอบมาจากท่านเจ้าวาดวัดสมถะนะครับ ก็พระปิตาหลวงปู่คีบแล้วทุกท่านก็ทราบดีแล้วนะฮะว่าเป็นเบญจภาคีอยู่แล้วนะครับสำหรับพระปิตาเมืองไทยนะครับ ยังมีวัตถุมงคลอีกมากมายนะครับที่เพื่อนๆส่งมอบมาให้ มาครับพี่โรจน์ครับ เดี๋ยวเราจะทำการ บดมวลสารนะครับโดยเริ่มจาก
โอเคครับ
พระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับ โดยเฮโรจน์บางใหญ่นะครับ กราบขอเข้ามาก่อนนะครับ หาหาถุงมาใส่แยกหน่อยครับเตรียมถุงแยก ขอดูขอดูเลยครับขอดูเลยครับ นะฮะตอนนี้ก็บดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปเป็นไปในสภาพนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะให้ทาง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 โรงงานที่เชี่ยวชาญเขาทำการบดต่อนะครับ นะฮะเดี๋ยวโกยเก็บเลยครับ
สมเด็จนี่เราเราได้ตีมวลสารเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับหลวงปู่เฮงนะครับตีมวลสารได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ แล้วก็ส่วนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราเราจะรวมนะครับเราจะรวม เราจะรวมอย่างเช่น ผงธูปต่างๆเนี่ยก็จะรวมกันหมดนะครับเป็นรายการของผงธูป รวมไปถึงเรามี สีผึ้งนะครับของ หลวงปู่รอด นะฮะ ประมาณร้อยตลับนะครับเดี๋ยวเราเราเราจะนำไปรวมกันไว้ เพื่อเอาไปทำมวลสารชุดนี้นะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็น เม็ดประคำนะครับของสายเขาอ้อ เกจิสายเขาอ้อทุกคนนะครับรวมถึงผู้ทำพิธีทั้งหมดเนี่ยจะต้อง มีเม็ดประคำแบบนี้นะครับอันนี้ผมรับตรงมาจากเพื่อนสนิทนะครับทางใต้ส่งมอบมาให้นะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จหลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำนะครับ เดี๋ยวจะทำงานแกะและตำบทเหมือนกันนะครับเพื่อนำมาทำมวลสารชุดนี้นะครับ เยอะครับมวลสารชุดนี้เยอะครับแล้วก็ต้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับและหลายท่านที่เมตตา ส่งมาช่วยเรานะครับช่วยช่วยงานบุญนี้ของเรานะครับ ต้องขอบพระคุณมากๆก็ฝากติดตามนะครับผลงานแล้วก็เร็วๆนี้ เดี๋ยวคงจะได้เห็นองค์จริงแล้วนะครับ งานเราเนี่ยต้องเห็นองค์จริงนะครับถึงจะเปิดจอง แล้วก็ผมจะพยายามให้ได้ทุกรายการก่อนนะครับถึงจะเปิดจอง เมื่อท่านบูชาแล้วท่านจะได้มาพูด ท่านจะได้ เรารู้สึกว่าเออชอบแบบนี้ท่านถึงท่านถึงบูชานะครับ ท่านได้ท่านได้เห็นภาพองค์จริงแล้วอะไรแล้วท่านค่อยเช่า นะฮะเป็นกระดาษไม่เอานะครับเราเราเราเอาให้มันชัดเจน นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกทุกท่านนะครับที่ติดตาม แล้วก็ เร็วๆนี้แหละครับคงคงจะได้เห็นองค์จริงทั้งหมดทุกเนื้อแล้วนะครับ ฝากติดตามกลุ่มด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์กลุ่มกันออกไปนะฮะ แล้วก็เร็วๆนี้ก็คงจะได้เห็น ทั้งใบรายการทั้ง รายละเอียดต่างๆของวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านครับขอบพระคุณมากๆครับ
จานแล้วนะครับ
ศูนย์เอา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 ใหม่ครับ
เอาครับหลอมแผ่นจานแล้วนะครับ หลายอาจารย์มากครับจำไม่หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูภาพเอาทีหลัง อันนี้ต้องแกะมั้งแกะอันนี้ต้องกุดจามมือจามมือผมว่า ใส่เลยที่ไม่ได้ไหม เออตาทางนี้ เดี๋ยวที่ที่ร้อยอันนั้นก็ละลายก่อน แชร์ครับแชร์หน่อยครับแชร์ไปครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเฮียปดลครับ สวัสดีพี่อู๊ดบุรพานะครับสวัสดีครับสวัสดีน้องสุนทรนะครับ
หลวงพ่อกันครับศูนย์ห้าหลวงปู่ดูปลุกเสกครับ
ครับ อันนี้อันนี้ใครให้มานะ
เอ่อพี่เก่งคลองขวางครับ
อย่า อย่าลืมชื่อนะเดี๋ยวเขางอนนะก็ให้มาเนี่ย
เก่งคลองขวางครับ ร่วม
ไม่เอานะ อันนี้เดี๋ยวไว้ไว้ไว้อันนู้น ดึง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 
ระฆังหลังค้อนครับวัดระฆัง เบนซ์เทิดไทยมอบให้มาครับ
อันนี้อันนี้เนี่ยอันนี้น่าจะยังไม่ได้ไม่ต้องกลัว ที่ดี อันนี้ อาเฮีย ตะกรุด เก่าหลวงปู่รอด
ตะกรุดเก่าหลวงปู่รอดครับ แผ่นเออแผ่นเออตะกรุดเก่าครับที่ออกมานะครับ มีอีกไหมครับ
ดีครับ เดี๋ยวตามไป กลัวครับกลัว กลัว กลัวแสง อันนี้แหนบ แหนบเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลาปีศูนย์ห้า
แหนบนะครับแหนบเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลาปีศูนย์ห้านะครับ
ครับ
ตรงนั้นอะไรเกี่ยวกับ
ที่ตะกั่วได้ไหมพี่ ตะกั่วไม่ได้แยกออกก่อนเดี๋ยวไว้ที่หลัง ตะกั่ว อันนี้นะครับอันนี้เป็นจานมือหลวงปู่รอดนะครับ เป็นลายมือหลวงปู่รอดเลยนะครับยุคต้นนะครับ ที่มาแล้วนะครับพระครัวพัฒธรรมคุณนะครับชัดเจน อันนี้อันนี้จานมือหลวงปู่รอดยุคต้น
ตะกรุดอันนี้ตะกรุดจานมือหลวงปู่รอดครับยุคต้นนะครับ ระฆังหลังค้อนนะครับวัดระฆังนะครับ
เอาคนถ่ายอยู่นี่ <laughs> ไหนใส่ยัง อย่าบังอย่าบังกล้องดิโธ่เออ อ่ะ
หลวงพ่อกันนะครับ
เพราะกันปีศูนย์ห้า
ปีศูนย์ห้าหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับพี่เก่งคลองฝางนะครับ มอบมวลสารมานะครับ หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่นะครับ บาสกิโลเก้ามอบมวลสารนะครับ พ่อเงินนะครับบางเอ่อพ่อเงินย้อนยุคนะครับ ที่คนชนนะครับมอบมอบมวลสารครับเนื้อเงินครับ หลวงพ่อปานนะครับวัดเกลือวันนะครับ เบนซ์เอ่อบาสกิโลเก้าครับมอบมวลสารครับ
เอาเอาเอาฐานนู้นก่อนก็ได้พี่ฐานนู้นนะฐานนู้น
นี่ตัว เสร็จแล้วอันนี้นะ
บอกบอกพี่ พี่หลง
นี่นะครับสององค์นี้ปูผงนะครับพี่หนุ่มนะครับมอบมวลสารมานะครับ
หนุ่มมังกรเลย หนุ่มมังกรเลยตลอด
หนุ่มมังกรรวยตลอดนะครับมอบมวลสารมานะครับ
เดี๋ยวทั้งถาดเนี่ยนะครับชุดนี้ของพี่หนุ่มหมดเลย
อ่าชุดนี้ของพี่หนุ่มหมดเลยนะครับ
ยกเว้นช่อ
ยกเว้นช่อนะครับ ค่อยๆจับนะครับ
ช่อใส่ทีหลังมา <laughs> เออ อันนี้เป็นเหรียญตัวอย่างนั่งพานลิงชนะมารนะครับ แล้วก็เหรียญที่ตัดจากช่อนะครับ เดี๋ยวยังมียังมีบางส่วนนะครับช่อเหลืออีกสองช่อเดี๋ยวจะมาหลอมภายหลังครับพอดี เตรียมเตรียมแล้วตกหล่นครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปหลอมให้ทีหลัง สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ วันนี้เรากำลังทำการ อยู่ในการหลอมมวลสารนะครับเพื่อทำจะทำวัตถุมงคล เพื่อ หาปัจจัยนะครับ เพื่อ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 หาปัจจัยไปสมทบทุน บูรณะหลังคาโบสถ์นะครับวัดพัฒนาธรรมารามนะครับหลวงปู่เฮงปภาโสของเรานะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เข้ามาแล้วถ้า สะดวกก็ช่วยกันแชร์แชร์กันไปนะครับ ช่วยกันแชร์แชร์ไปให้คนเข้ามา ได้เห็นในวาระนี้กันมากๆนะครับอันนี้อันนี้น่าจะไม่ได้อันนี้จะไม่ พี่หน่อยพี่หน่อยฝาก จะฟู่อีก เดี๋ยวรอแบบนิดนึงนะครับเร็วๆนี้แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเปิดแบบ ให้ชมกันนะครับชอบชอบก็บูชานะครับไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ปล่อยผ่านไปว่าวัตถุมงคลหลวงปู่เฮงเนี่ยมีหลายรุ่นนะครับท่านชอบไม่ชอบรุ่นนี้ท่านชอบรุ่นอื่นท่านก็ไปเก็บรุ่นอื่นได้แต่ถ้าท่านดูแล้วรุ่นนี้น่าเก็บก็ก็บูชาติดไว้นะครับถือว่าเป็นการร่วมบุญกับเรานะฮะ มีหลายรุ่นให้บูชาครับดีทุกรุ่นครับ เก็บได้หมด ตัวนี้มวลสารเราเราเรามากนะครับเดี๋ยวยังยังยังจะมีเนื้อผงอีกอีกเยอะนะครับเดี๋ยวจะ รวมอีกทีหนึ่งให้เห็นนะครับ คงจะต้องทำเป็นคลิปๆไป มวลสารทั้งหมดเนี่ยเราส่งให้ หลวงปู่เฮงเนี่ยนะครับท่านตีมวลสารเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่หน่อยพี่หน่อยอยู่ไหมครับ พี่หน่อยไลฟ์ต่อทีเดียวไหมแบตผมจะหมด เดี๋ยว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 เตรียมไว้ก็ได้ครับเดี๋ยวถ้ามันหมดหมดแค่นี้ กรอบมาก็ได้ครับกรอบมา แต่ชุดผมผม เอาไม่เป็นไรครับนี่ พอตก สองสามสาม ที่ผมไม่มี มันมีอันนี้หลวงพ่อเต๋ เราเก็บต่อก็ได้ครับสายนี้หลวงพ่อพลอยวัดต้น
รอดแล้ว พี่หน่อยพี่หน่อยเหล็กน้ำพีถุงนั้นไปไหน
อันนี้หลวงพ่อใหญ่
ทองแดง
ถุงเล็กๆใช่ไหม
เออไม่ใช่อันนี้นะ
ไม่แค่นี้
ไม่ใช่ มันจะมีถุงหนึ่ง
นี่เหรียญหลวงพ่อสุดนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลง
อันนี้ยอดพระธาตุ
เหรียญหลวงพ่อเต๋วัดโพงทองนะครับ หลวงพ่อเต๋โพงทองนะครับ หลวงพ่อพลอยวัดเตาปูนนะครับ หลวงพ่อใหญ่วัดบึงบนนะครับ อันนี้หลวงปู่โต๊ะเสก อันนี้ก็ เสือลองกินนะครับตรงนี้ผิว
เดี๋ยวได้ไหมครับ
ผิวชำรุดนะครับหลอมเลย
เหรียญนี้ยอดพระธาตุ นั่นแหละ นะ
อ๋อ อันนี้มวลสารยอดพระธาตุนะครับมีเหลืออยู่ ที่เป็นวัตถุมงคลหลวงปู่คำบูนะครับวัดกุดชมพู เต็มยัง อันนี้เดี๋ยวไว้หลอมหน้า คัดคัดคัดเอาที่นี่
อันนี้เอ่อพระปฐมเจดีย์ ใช่ครับ
อันนี้เหรียญพระเหรียญหล่อนะครับพระถมเจดีย์ปีเก้าเจ็ดนะครับอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวนะครับเบ้านี้เต็มเดี๋ยวค่อย ว่านที่เบ้าหน้า